ลูกโป่งมาตีเนี่ยมันก็ กระป๋องตั้ง เป็นเรื่องของสื่อใช้ใช้สื่ออ่าค่อนข้างจะ
เริ่มหาแล้ว
พอดีกับ ห้าสิบนาทีอืมประมาณประมาณ
ประมาณประมาณเอาสอนตามความเคยชินที่เคยสอนอยู่
อืม อืมเป็นประมาณเอา
แต่เวลาในในแผนนะบางทีมันก็มีอาจบวกลบเนาะที่เห็นหลายๆคนสอนก็บวกลบปกติอะเรื่องเวลากำหนดไม่ได้
อืมประมาณนะ
น่าจะเป็นข้อคือประมาณไว้เฉย
ไม่มีอะไรเรียงนะ
ๆคนที่สอนประจำอย่างสังคมก็สอนประจำ พี่เดสอนดนตรีประจำไงเรื่องเวลาเนี่ยมันผมว่าไม่น่าจะเพี้ยนเท่าไหร่
น้องอายป หกทับสองนะคะผู้ปกครองมารอรับแล้วค่ะ
ประมาณถึงช่วงนี้ถึงเวลานี้อะไรประมาณ
น้องอายปหกทับสองนะคะ ผู้ปกครองมารอรับแล้วค่ะ
โรงเรียนเราทุกวันนี้มันมีไหมตรงที่ว่าพอจะหมดคาบกรี๊ดเนี่ยมี
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ก่อนหน้านี้มีอยู่ช่วงหนึ่ง
อืมอืม
มาตั้งไว้อยู่ยังไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้กำลังตั้งข้อใหม่ตั้งตอน
อืม
โอเคที่ภาพของหนูหนูดูแผน <coughs> บางบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่ามัน ยังยังเพิ่มได้นะพี่เทิด
อืม
จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้อะครับ
อืม
อันเนี้ยวัดเอ่อความรู้กับทักษะเห็นชัดแล้วสองข้อไปทิศทางเดียวกันหมดเลย
อืม
นะครับแต่ว่าก็จะไม่มีเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์
อืม
นะครับแต่จริงๆอะไอ้ตัวการแสดงวิธีปฏิบัติจากที่พี่ตั้งหนึ่งสองมา
อืม
มันก็ไปทางนั้นแหละแต่เพียงแค่มันไม่ตั้งอีกข้อนึงมาที่มันสอดรับแบบชัดเจนใช่ครับ
เพิ่ม
เอ่อ ส่วนขั้นตอนการสอนก็เริ่มตั้งแต่แรกเนาะที่หนูดูพี่เทิดแล้วก็มีมาทำธุระอยู่ช่วงหนึ่งก็จะหายไปก็ตามขั้นตอนดีครับทีนี้มันจะมีช่วงที่ที่พี่ปล่อยให้เด็กคือเราสอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเด็กก็มาฝึกปฏิบัติตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีไอ้พวกซนๆอืมให้
มันก็ปกติ พี่
อืม
under มันกระโดดตบลูกโป่ง
เอาห้องดื้อมาเลยแหละ
อืม
กันแตกอะไรเงี้ย
เอาเอาห้องดื้อมาเลยแหละ
อืม
อืม
มันก็จะมีตรงส่วนเนี้ยที่ที่ เห็นว่ามันจะทำอะไรแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
นี่แหละธรรมชาติของนักเรียน
อืม
แล้วก็ในส่วนท้ายคิดว่าพี่ยังปรับไม่น่าเสร็จ
อย่าใช่ใช่ที่พี่บอกว่า
ก็จะเหลือพวก
ช่วงท้ายเนี่ยก็คือ
ใช่ใช่ก็จะมีพวกรูบิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้อง อ่าใช่
ยังยังไม่เห็นตรงส่วนนั้น ก็เลยของหนูประมาณนี้ครับ
ยังไม่ปรับเดี๋ยวปรับแล้วก็ อ่าก็ส่งให้เรียบร้อย
แต่ก็เห็นรูปแบบแปลกๆแบบพี่เดว่าก็เพิ่งเคยเห็นกระป๋องลูกโป่งอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ที่เอาลูกโป่งมาน่ะเพราะว่าเด็กบางคนน่ะเนาะ
นะ
การ under ลูกอ่ะ
อืม
เชยุ้ยก็น่าจะรู้ผู้หญิงบางคน under ไม่ได้ลูกตกเร็วตกเร็วยังไม่ทันย่อตัวอะไรมันก็ทักษะไม่ถูกแต่ในลูกโป่งอ่ะ มันลอยกลางอากาศได้นาน
ครับ
มันอาจจะอยู่ไม่ไม่อยู่ในมันไม่ไปในทิศทางที่เราต้องการได้เหมือนลูกบอลลูกบอลแต่ว่ามันสามารถที่จะย่อตีได้
อืม
ก็ปรับปรับท่าก่อน
อืมอืม
ปรับท่ากับการตีที่ถูกต้องไปก่อน
ครับ
ส่วนกระป๋องก็คือ ถ้ากระป๋องไม่สัมผัสพื้นแสดงว่าคุณก็ไม่ย่อ
อืม
แล้วคุณยืนตีปกติไม่ก้อง
ใช่เพราะก็ยังคุยกับพี่เดย์อยู่เนาะ
มันก็ไม่มีการย่อย่อ
อืม
กระป๋องน่าจะเช็คระยะย่อ
ย่อเหยียดไงพี่
อืม
เอ่อการย่อการการการให้รู้ว่าเออเราเราย่อเราย่อนะ
ขึ้นดูอะไรได้ <coughs>
บางทีเด็กไม่รู้ตัวเองว่าย่อไม่ย่อที่จริงอ่ะมันมีการ
ใช่
มันมีแบบบันทึกคลิปด้วยแต่ในบันทึกคลิปอะเราต้องไปดูในในในจอโทรทัศน์ให้เด็กดูไงว่าเออเนี่ยคุณไม่ย่อ แต่เนี่ยเราเออคลิปมันก็เสียเวลาแล้วเราไม่มีจอโทรทัศน์ลงมาตรงเนี้ยมัน
อืม
ก็เลยเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า ส่วนที่เห็นปัญหาก็คือเด็กยังงอแขนตีก็ให้การบ้านไปว่า ให้ไปเอาฟิวเจอร์บอร์ดหรือกล่องก็ได้ ตัดขนาด เอ สี่ แล้วก็เด็กก็จะมาห่อศอกมัน เพื่อบีบไม่ให้มัน มัน
อืม
งอ
งอ งอก็ไม่ผิดหรอกทักษะกีฬาทุกอย่างมันไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าเป็นทักษะที่ดีหรือเปล่าเจ๊ยุ้ยก็เตะบอลเป็นพี่เดก็เตะบอลเป็น
อืม
เตะบอลได้เตะบอลได้แต่ถามว่าเตะบอลเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองพี่
อืม
แต่ไม่เก่ง
กีฬาก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกครับแต่ถ้าเราจะไปเป็นนักกีฬาเราต้องมีทักษะที่ดีกว่าคนอื่น
ค่ะ
ครับเจ๊ยุ้ย
ส่วนส่วนของเจ๊ก็คือว่าไอ้ขั้นนำของคุณเธอที่บอกว่าแจกใบความรู้อ่ะแล้วไม่รู้ว่าเจ๊เข้ามาช้าไหมได้แจกไหม
มันไม่ได้แจก ไม่ได้แจกครับเพราะใบความรู้ไม่ได้ปริ้นก็ใบความรู้เนี่ยน่ะมันมันอาจจะหายไปเจ๊มันใบความรู้มันเป็นภาพเกี่ยวกับ
ไม่ได้แจกก็ ค่ะ
การจับมือสามแบบ
อืม
ตอนแรกว่าจะไปไม่แจกเราว่าจะไปเปิดให้ดูแล้วทีนี้มันจะเสียเวลาก็ไม่ได้เปิดกะเอาตรงนี้ไปเปิดให้ดูเลยว่าไม่ได้แจก
ค่ะก็มีติงแค่เนี้ยค่ะว่า
ครับเจ๊ อืมไม่ได้แจกครับ
อืม ก็ค่ะมีเท่าเนี้ยค่ะ
โอเค
แต่เด็กบางคนก็ โอเคอยู่นะแต่บางคนก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่ก็ยังว่าก็เล่นติดเล่นด้วยอะไรด้วย
ส่วนใหญ่ก็เด็กผู้ชายที่มันทำได้อะ
มันทำได้มันเป็นนักกีฬาอยู่แล้วไงบางคนมันคิดว่ามันทำได้
มันจะติดเล่น
แล้วบางทีให้เล่นเราสองมือล่างเวลาไปเล่นแล้ว
อืม
มันก็เล่นมือบนเห็นไหมเวลาแข่งขันอะ กีฬาสีเนี่ยสังเกตเลยบอลมาปุ๊บมือบนตลอดเลยทำไมคุณไม่เล่นมือล่างใช่ไหมเจยุ้ยสังเกตไหมเวลาเด็กมันแข่ง
มันต้องลองอืม
มันต้องเล่นมือล่างมือล่างนี่สำคัญที่สุดแล้ว
ต้องลองลูก
อืมแล้วมือบนถ้าเอาไปแข่งจริงนะกติกาที่จริงนะไอ้มือบนที่มาเล่นสองมือบนลูกเซตนะพี่ ลูกเบิ้ลบอลทุก
เสียหมด
เบิ้ลบอลทุกเบิ้ลบอลทุกลูกมันเบิ้ลบอลทุกลูกครับถ้าไปแข่งแบบในแปดริ้วของอบจที่เขาจัดนะครับ
มันต้องใช้นิ้วเนาะมัน
เชฟการการออกบอลอ่ะมันต้องออกแบบเนียนเลยปึ๊บออกพร้อมกันเลยครับ
อืม ชุบไปเลยดีดไปเลยอ่ะ
เอออันนี้มันดูดบอลคือมันผลัก
มันพัก
เออบางทีมันตก
อย่างเดียวอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเบิ้ลบอลครับมันเบิ้ลบอลเขาเล่นสองจังหวะไง
อืม
นั่นคือเด็กไม่รู้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็แต่แต่ว่าก็ก็บอกมันเวลาจบเราก็บอกมันครูให้เล่นสอง เวลาจะไปแข่งขันกีฬาสีเธอก็เล่นมือบนไปแข่งที่ของครูทิพย์ที่แข่งตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งครูก็เล่นคุณก็เล่นมือบน ถ้ากรรมการเขาจับจริงคุณอ่ะมันผิดไอ้ทุกที่คุณเซตเซตคุณนั่นแหละมันผิดทั้งนั้นเลย
อืมมันต้องใช้ไปตั้งลูก
ลูกเซตไม่หมูนะผมยังเซตไม่ได้เลยพี่
อืม
ออกบอล คือดึงลงมามากก็ถือว่าเป็นการพักบอลมันต้องปุ๊บแล้วก็ผลักออกไปแบบ มันต้องต่อเนื่อง
ดีดขึ้นไปเลยอ่ะ
เออมันต้อง ปุ๊บต้องดีดออกไปเลยครับแล้วมันจะสัมผัสแค่
ปลายนิ้ว
เนี่ยไปคือไม่ใช่ทุกนิ้วด้วยนะมันจะสสามนิ้วประมาณสามนิ้วแค่นั้นเองครับเด็กเคยเล็กเคยเคยนั้นไหมมันจะออกแค่ประมาณสามนิ้วเองครับ ถ้าเวลานั้นให้ทำเป็นรูป
ก็เป็นอย่างนี้
รูป ถ้วยแล้วก็ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ เซตยาก
ขึ้นตรงๆก็ออกข้างๆได้เป็น
มันได้แล้วเซตขึ้น
พี่
อืม
บน
ทำไงก็ได้ให้จังหวะสัมผัสแล้วมันดูไม่พักแล้วมันดีด
อืม
แล้วแล้วมันต้องคือเนียนต่อเนื่องแล้ว
เข้า
อืม
ก็ไม่ดูดนานเหมือนเขมรเล่นอย่างนั้นนะ เขมรเล่น
ครับ
ว่าแล้วมันยังไม่พัฒนา
อืม
ขอบคุณครับ
เออเออเออโอเค
ขอบคุณครับ
แต่สัปดาห์หน้าตารางมันก็รันเลยใช่ไหมพี่
ไม่รู้แล้วแต่เรา
สัปดาห์หน้าหนูพักได้ไหม
เราจะพักไหมอ่ะ
ถ้าถ้าเป็น
สัปดาห์หน้าวันที่เท่าไหร่
สัปดาห์หน้าก็จะเป็น
สัปดาห์หน้าใครก่อน
วันนี้สิบหนูต้องกลับมาวนใหม่เป็นหนูเที่ยวที่สอง
ก็เป็นเอก พี่เดชยุ้ยใช่ไหม
อ๋อสวัสดีครับ ก็จะเป็นหนูวนรอบใหม่เป็นรอบที่สองแต่ก็เรื่องเดิม
อืม
อัญชลีไหมครับ
แต่ว่า แต่ว่า เนื่อง เนื่องด้วยปั่นงานไม่ทัน
อืม
ติดสมสในงานหลายอันหนูปั่นไม่ทัน
เอาสมสก่อน
อืมหนูปั่นไม่ทัน
เอาสมสให้เขาเสร็จก่อน
แต่เดี๋ยวหนูดูอีกทีก็ได้พี่
อัญชลีอยู่นั่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งวันจันทร์อีกทีหนึ่ง
บอกว่าผอเชิญพบที่ห้องผอหน่อย
ถ้าถ้าหนูเคลียร์ทันนะครับ ถ้าเคลียร์ทันสัปดาห์หน้าหนูเข้านิเทศแต่ถ้าหนูเคลียร์ไม่ทันอาจจะเบรกไปก่อน
นะ
แต่ว่าหนูแจ้งเราอีกทีหนึ่ง โอเค เรียบร้อยพี่เดมีอะไรอีกไหม
อืม
มี เออประมาณนั้นโอเคพี่ต้นขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเอกขอบคุณพี่เดชขอบคุณเจยุ้ย
จะไปหาปลาแสหน่อย
หืม
ไปหาปลาแส เซ็นคำสั่งก่อน
พี่จะไปสหกรณ์เหรอ
จะไปวันครู
พี่ผมฝากเอกสารไปให้ไปด้วยพี่จะไปวันไหน
วันครู วันครู
วันครูเขาหยุดไหม
ไม่หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่เอาตัวนี้ไปให้สหกรณ์
เออ <clears throat>